พ่อ่ออมมมาาารรัันนนดศึกษยูใวจสบายดีพี่น้องหมดสุขสุขนะตอนนี้บารสอนอยู่ที่ซานเมืองท่าแขกเขตบ้านธรรมนะคลิปนี้กสิพาพี่น้องเขามาเลาะมาเที่ยวเบิงน้ำแกงสไปเบิงพี่น้องซานเมืองท่าแขกเพื่อนมาตึกสะดุง้งและกสิไปเที่ยวทางห้วยน้ำใสเพื่อนละอันนี้แมน สายน้ำโดนเด้อพี่น้องเนาะสายน้ำโดนขึ้นแห้งฝนตกนักทุกมือ้อทุกคืนตกทั้งวันทั้งคืนเลยเนะาะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ซ้อมกันมากับบาแปลงบ้านนาพี่น้องเบิ่งสภาพน้ำล้นฟางแล้วเนาะน้ำโดนมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะบ่มีปีใดที่จะบ่ท่วมสองภาคทางนี่ก็สิเต็มไปด้วยน้ำเนาะ ลกลเป็นบอนหาอยู่หากินของพี่น้องชาวเมืองท่าแขกอันนี้เป็นเส้นทางไปเพละบ้านนาคางสร้างหือวหอดทานเมืองพรหรือว่าเส้นทางไปทำป่าเสื่อมทำพระนองปลาฟาตอนที่เพิินแต้มเส้จจจนจราจรแล้วเาใส่ลักมาลายพักแนนสวยงามขออภัยนอยนึงด้วยพี่น้องที่บาสอนต้องได้พากเสียงเอาย้อนว่ากล้องมีปัญหาเนาะบอกหูคือกันว่า มันเป็นอย่างยูยูยพัดบุมีเสียงเนาะเป็นแบบนี้มาหลายหลายเชื่ออะไรข้างแล้วเนาะยังบ่นมีเงินซื้อกองใหม่จําเป็นต้องได้ภาคเอาเนอ้อพี่น้องเลยขอโทษขออภัยหลายอ,อันนี้เป็นน้ําห้วยแค่น้ําลายเทนะ่านั้นนะสายน้ําโดนท่นล่ะดันขึ้นมาเนาะดันลงมาใส่ห้วยแค่เบิ้งน้ำเลยพี่น้องเลยน้ำลายแห้งพุ่นน้ำลายรี บอลน,นี้แต่ก่อนจะเป็นบอลตึกสะดุง้งบอลหายยหาจิตเนาะแต่ว่าตอนนี้ตึกสะดุ้งบ่ได้น้ำแห้งหลายแต่วิวธรรมศาสตร์จะโคตรงามเนาะมีภูเขาหินปูนกาทางนี้ก็ทั่วมดพี่น้องเป็นน้ำแกงเด้อน้ำตามธรรมศาสตร มันท่วมแบบนี้ทุกๆปีบ่ม,มีปีใดที่จะบ่ท่วมเนาะเพราะวา่าน้ำหลายสายลงไปโฮมสู่น้ำโดนจะ็นให้น้ำโดนดันขึ้นมาน้ำโดนกัหลายลงสู่ในน้ำคลองต่อจุดนี้พี่น้องสาเมืองท่าแขกเนาะโดยเฉพาะพี่น้องทางบ้านถ้ำบ้านตานลรัวบ้านอื่นๆอเพิ่นมาตึกสะงเนาะส่วนลายก็สิไ้ป่าพัน ปลาซิวป่าขาวเนาะไลาๆให้ได้พอมาแต่เศร้าเอาเข้ามากินมาตึกสะดุ้งมดมือพี่น้องเป็นบรรยากาศอีกอันหนึ่งที่มวลซ่นแลวก็คึกคืคนเนาะการหาอยู่หากินของพี่น้องชาวเมืองทะแขกจุดนี้ป่าจะหลาหลากว่าบ่อนอื่นเนาะนี่อันนี้คือป่าที่เพื่อนตึกสะดุ้งได้ป่าพันเนาะ มันเป็นตัวสีดำๆยักน้อยพี่น้องเลยแซ่บได้ไปเห็ดมกเห็ดอ้อกแ็แซ่บปลาพันธุ์ยำว่างเพนกรมาหาอยู่หาก,กินพี่น้องป๊าถมานขนาดเลยมึงแม่ใหญ่เพิ่นตึกระุงมาในลีได้บาทละสิบซ้าตัวก็ไมีเนาะ บาดบรวได้ก็ได้ค้งละสองสามโตเนาะคอยเก็บเธอเล็กเธอเละน้อยไปพี่น้องจุดนี้นะ้ำก้าวโบ่แหง้งพอปานใดเนาะอันนี้คือปลาพันธ์เป็นปลาแซบลักษณะคล้ายคืออันจักทีว่าตังใดเนาะคือปาลารดปลาลาดเนี่ยนะแต่ว่ามันโตน,น้อยๆแต่ว่าเนื้อของมันอ่อนขนหลายบอลนี่พี่น้องเลย ตอนนี้บาซอนกับมาฮอดห้วยน้ำใสแล้วเนะสถานที่ท่องเที่ยวซื่อดังสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมระย,ยะระดูฝนห้วยน้ำใสเซมีน้ำเฉพาะยามระดูฝนเท่านั้นยามแรงแมนบ่มีน้ำเด้อพี่น้องเริ่มตั้งแต่เข้าพรรษาหาออกพรรษาเป็นสายน้ำสายห้วยที่ไหลออกจากหน้าผาน้ำนี้ใสใสพี่น้องเลยปานบุรุกกุลยวงเวียงพละ เป็นสีเขียวสีฟ้ามรกตอันนี้เป็น้านน้องนุนบาซอนอมานางริ่นนำอ,อยู่้านน้องเพลนเนาะเป็นน้องฮักมาอุนูนน้องพี่น้องเลยจริงจริงอยู่สถานที่บ่อนี่ก็มีหลาย้านเนาะมีประมาณหา้าหกฮานพี่น้องเข้าทานใดที่มาลินมาเที่ยวนะสามารถเลือกนางได้เนาะว่าสีนาง้านใด หรือว่าอยากมาอุดนุน่นน้องนุ่นก็นได้เนาะแม่ค้างามเป็นแม่ค้าที่งามที่สุดอยู่ในห่วยน้ำใสเนาะอาหารแทบราคาก็พอแพงพี่นอ้องสำหรับฮันน้องนุ่นกับเพิปิดบ,บริการทุกๆปีเนาะปีนี้กลับมาเปิดอีกเค่หนึง่งตอนนี้บาวซอนกำลังสั่งต่ำแล้วก็สร้างเครื่องรื่มนำน้ำนองนุ่น มีตู้มีอาหารลายชนิดลายอย่างมีตำหมักฮงตำมีเนาะมีปิ้งมีอันลายแน,น,นวเนาะพี่น้องเนาะตำมักตองี่ก็มีนี่ตำหมักตองแซ่บๆเนาะอันนี้คือห้วยน้ำใส่ใสยน้ำที่ลายออกจากหน้าผาลายออกจากถ้ำน้ำใสดีพี่น้องไง ทั้งใสทั้งเงยน็นเมื่อี้ฝนตกยิบๆเนาะมีพายุเข่าพายุวิภาที่มาจากทะเลจีนใต้ไหลเข้าเข้าสู่ประเทศเวียนามาเราเข้ามาสู่ประเทศลาวแขกนักท่องเที่ยวกับบอลายพวกานใหญ่เมื่อี้พี่น้องเลยเพราะว่าฝนตกแต่ก็มีคนมาลิ้นมาเที่ยวอยู่เนาะแต่ฝนบนโต้ในคนแห้งหลายกว่านี้สองฝ่าคางห่วยนี่ก็จะมีตูบเนาะของ สี่น้องสาบารนนาะข่างสร้างเพื่อนมาปลูกไว้ตอนรับแขกนะห้นะองเทีวนะ่วเนาะบางคนก็นยังบวมหัวห่วยน้ำใสยืนยุ่ใส่บางคนก็นว่ามันใสแท้บอ่อเนาะมาพิสูจน์ได้เลยในะสยอีลีบางคนก็นว่าห่วยน้ำคุณอยากให้พี่น้องมาพิสูจน์เบิ่งเอาเนาะถ้าว่ามีคนมาลิดลายน้ำกับสีคุณเป็นธรรมดาเนาะ บาคนบ่มาิหลายน้ําคันสิใสเป็นเรื่องปกติน้ํากบ่เลกพะานดเนาะประมาณเพียงเพียงแอวเนาะเล็กสุดก็สิมเพียงแอวถ้าเป็นเด็กน้อยก็สิเพียงเพียงอบสาลิ้นได้ลอยได้เนาะแต่ว่าผู้น้อยก็ต้องมีผู้ใหญ่ปกครองในการเบิ่งแยงดูแลเนาะ าบางคนจะลอยน้ำบูเพนนี่ทางเทิงนี่ทางเทิงนี่น้ำสีใสพี่นอ้องใสกว่าทางลุ่มเพราะว่าทางเทิงบูมีคนลิ่นหลายทางเทิงหน้าผาบอนที่น้ำไหลออกมาเนี่ยเป็นสีฟ้าสีเขียวมลกตเลยเนาะงามขนาดทางเทิงนี่ก็มีฮานเด้เนาะอีกกายงนี้บูมีเจ้าหาก็มาเปิดใหม่ งามแห่งพี่น้องงามกับบริเลกพอปานไดเนาะอยากเอาเครื่องดื่มหรือเอาอาหารมากก็อน่าจ,จะได้ให้กันแต่ว่าเพิ่นอาจจะเก็บคาคาคุ้มค้องคาน้ไม่เนาะแต่ดีแท้กับบุควนเอามาเนาะเพราะ มาซื้ออยู่น้อเพิ่นก็ได้เพิ่นขายอยู่มั้วนูนเพิ่นเนาะนีค่คตีนยางตี่รถก็มีถ้าว่าอยากเล่นน้ำพี่น้องน้องนุ่นยังต่ำต่ำส้มให้บาสอนยังพันแล้วเนาะบาสอนสั่งต่ำมั่วหรือต่ำรวมฮิตต้องดีไซน์เวลาหน่อยนึงเนาะน้องกำลังจะต่ำไปทรงอยู่พี่น้องไอ เราเบรมโซนทางเวียงนี่เนะพี่น้องข้างหน้าจะเป็นห้านของน้องนุน่นอากาศกำลังดีมานนี้ตอนนี้เวลาหามงแรงแล้วพี่น้องเลยได้สิทำละห้อนนี้จะดเดินทางกลับก่อนได้พี่น้องเลยทำแล้วเนาะ แขกจาท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับแล้วตอนนี้ฝนกระโตกยิบยิบพี่น้องมาลินมาเที่ยวได้ห้วยน้ําใสบ้านนาข้างสร้างเมืองท่าแขกมาทางทำป่าเสื่อมทำป่าฟาเนาะป่าผูใดมากกมาแว่หานน้องนุ่นได้เนาะเอาอดหนน้องเมื่อไรเพชรวิสางไาไ มีไฟบ่กนี่คือมืดแท้โซลาร์เซลเซล์กับบอมี่บอกโซลาร์เซลล์ม,ลลมันได้เรามันังทำได้ดีมากเมื่อเด้อโอเคทำเลยอาเวมาดื่มได้เนาะอันน้องนุ่นกำลังนำเงินอยู่ตอนนี้มาวันนี้มาสอนขออนุญาตค,คลิปนี้ไว้สำนีก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามทับสมเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี